ปรมานุตตรสุญญตา ว่างอย่าง ยิ่งไม่มีอะไรยิ่งกว่า สิ่งที่จะนำไปสู่ความว่างอย่างยิ่งก็คืออตัมมยตาอตัมมยตา อยู่อย่างไม่มีการปรุงแต่งโดยอะไรถอนการปรุงแต่งออกไปเสียหมดสิ้นเรียกว่าอตัมมยตา พระองค์อยู่ในความว่างอย่าง ปรมานุตตรสุญญตา ไม่มีอะไรเป็นความรู้สึก ที่เรียกว่าเป็นตัวตนหรือเป็นความไม่ว่าง ไอ้คนชาติโง่นี่จงจำคำนี้ไว้ดีๆจำไว้ดีๆจำไว้ดีๆว่าปรมานุตตรสุญญตา คือสิ่งสูงสุดสิ่งเดียวที่พระพุทธองค์ได้ทรงสรรเสริญ ว่าตถาคตอยู่ด้วย ปรมานุตตรสุญญตา ขอพูดอีกเติมอีกสักหน่อยเพื่อไอ้คนชาติโง่มันฟังได้จะฟังได้ถูกต้อง เพราะมันไม่มีอะไรที่ทำให้ปรุงให้ไปเกิดเป็นตัวตน ท่านเปรียบเทียบไว้ให้คนโง่โง่ฟังถูกว่า อ้าวสมมติว่า คนมาเต็มบ้านเต็มเมือง จิตของตถาคตก็ยังว่าง พวกเศรษฐีคหบดีมาเต็มบ้านเต็มเมืองทายกทายิกามาเต็มบ้านเต็มเมืองจิตของตถาคตก็ยังว่าง ทหารมาเต็มบ้านเต็มเมือง จิตของตถาคตก็ยังว่าง คนใจดีมิตรสหายมาเต็มบ้านเต็มเมือง จิตของตถาคตก็ยังว่าง นี่มันว่างถึงขนาดที่ไม่มีอะไรปรุงแต่งให้เกิดความวุ่นวายได้นี่จึงจะเรียกว่าปรมานุตตรสุญญตา นี่ไม่มีอะไร มันมีอะไรเข้ามานิดหนึ่งมันก็พอใจมันก็ยินดีแล้ว แม้แต่ว่า บุรุษไปรษณีย์ถือจดหมายมาฉบับหนึ่งมันก็อยากจะรู้ใจจะขาดไปแล้วว่าจดหมายนั้นมันว่าอะไรนี่ชาติโง่ไอ้คนชาติโง่มันไม่รู้จักว่างมันไม่รู้จักความว่าง ไม่มีโทรเลขมาฉบับหนึ่งมันก็อยากรู้ใจจะขาดไปแล้วว่าอะไร นี่ลองไปเทียบดูกับ วิหารธรรมปรมานุตตรสุญญตาของพระพุทธเจ้านี่บอกให้คนมาเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มจักรวาลทั้งเทวดาทั้งมนุษย์ทั้งอะไรมันไม่มี อะไรที่จะทำให้สูญเสียความว่าง นี่เรียกว่าว่างว่างอย่างยิ่ง มันเป็น คุณธรรมสูงสุด ว่างให้เป็นว่างให้ดี ว่างอย่างสงบเย็นและเป็นประโยชน์ว่างของคนโง่นั้นมันไม่สงบเย็น และมันก็ไม่เป็นประโยชน์จะว่างเท่าไรมันก็ไม่เป็นประโยชน์ ต้องว่างอย่างสงบเย็น และเป็นประโยชน์ ถ้าว่ามัน ช่วยไม่ได้จริงๆแล้วไม่เป็นอะไรซะเลยยังจะดีกว่า นี่คิดดูให้ดีว่า ไม่เป็นอะไร มันก็ยังดีซะกว่า ว่างว่างว่างอย่างดีที่สุด นี่เรียกว่า ความถูกต้อง เพราะว่าคนโง่เนี่ยอาจจะเมาเองได้ ว่าดีก็ยุ่งไอ้ชั่วก็ยังยุ่งไอ้ดีก็ยังชุ่ง ยัง ดีก็ยุ่งชั่วก็ยุ่งปรุงแต่งแล้วมันก็ยุ่ง ไม่ปรุงแต่งนั่นแหละคือดีที่สุด มันก็ดีอย่างที่ไม่ต้องยุ่ง ถ้ามันไม่มีการปรุงแต่งแล้วมันก็ไม่มีอะไรผิดมันมีแต่ความถูกต้องมีแต่ความถูกต้อง ขอให้สนใจคำว่าความถูกต้องความถูกต้อง อยากจะบอกให้พวกชาติโง่มันรู้เสียทีว่า พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า สัมมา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  จนคนเหล่านี้มันฟังไม่ไหวแล้ว สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโปสัมมากัมมัน วาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาสัมมาสัมมาไอ้คนชาติโง่จงรู้ทีมันแปลว่าถูกต้องถูกต้อง แต่มันถูกต้องอยู่แล้วมันผิดไม่ได้มันเป็นสัมมาสัมมาสัมมา เป็นสัมมาแปดแล้วโดยเหตุแปดแล้วเติมอีกสองเป็นสัมมาญาณะสัมมาวิมุตติสัมมาโดยผลอีกสองมันก็เลยเป็นสัมมา10สัมมาญาณะ สัมมาวิมุตติสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติ สัมมาสมาธิสัมมาญาณะสัมมาวิมุตติ พระพุทธเจ้าท่านชอบไอ้ หลักธรรมะข้อนี้มากคือสัมมัตตะ10เนี่ยแต่คนชาติโง่มันไม่สนใจทั้งหัวโล้นหัวดำมันไม่สนใจไอ้คนชาติโง่มันไม่สนใจคำว่าสัมมัตตะ10สัมมัตตะ10ขอให้สนใจกัน ขอให้สนใจกันว่าต้องมีความถูกต้องถูกต้อง10ประการ นี่จึงจะเรียกว่า มี ความถูกต้อง มันไม่มีอะไรที่เป็นความไม่ถูกต้องคือมันไม่ปรุงแต่งอย่างเดียว มันไม่ปรุงแต่งอย่างเดียวแล้วมันก็ว่างมันก็ว่าง มันก็ว่าง ว่างอย่างที่พวก จีนมันยังรู้จักพูดว่าพระพุทธก็ว่างพระธรรมก็ว่างพระสงฆ์ก็ว่าง แต่คนชาติโง่เมืองไทยนี่มันยังไม่รู้สึกมันยังไม่รู้จักว่ามันว่างอย่างไรมันฟังไม่ถูก พระพุทธเจ้าก็ว่างพระธรรมก็ว่างพระสงฆ์ก็ว่างมันว่างว่างทั้งสามอย่างมันว่างจะไม่รู้จะว่างกันอย่างไงนี่ อย่างนี้เรียกว่า ความถูกต้องในทางความว่าง ขอเตือน ให้จำให้ย้ำให้จำอีกทีว่ามันต้องมีความถูกต้อง มีความถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง ในทางกายทุกอย่างทุกอย่าง ถูกต้องในทางจิตทุกอย่างทุกอย่าง ถูกต้องในทางตัวตนตัวตนตัวกูของกูให้ถูกต้องไปได้หมดทุกอย่าง ให้ถูกต้องในความว่างว่างจนไม่มีสังขารการปรุงแต่ง มันซึ่งมันจะกลายเป็นวิสังขารไปเนี่ย ถอนความปรุงแต่งเสียให้หมด เตสังวูปสโมสุโข ถอนการปรุงแต่งออกเสียให้หมดแล้วมันก็จะมีความสุขอย่างยิ่ง นี่ขอให้ ช่วยจำสักนิดเถอะว่ามันต้องมีความถูกต้องถูกต้อง ใช้คำคำเดียวว่าถูกต้องถูกต้อง แล้วก็จำแนกออกเป็น สี่หมวด ถูกต้องทางกาย ถูกต้องทางจิตถูกต้องทางตัวตนถูกต้องทางความว่าง ไปหารายละเอียดทบทวน ให้เข้าใจเป็นอย่างยิ่งไว้เสมอ ให้มันมีถูกต้องทางกายถูกต้องทางจิตถูกต้องทางตัวตนถูกต้องทางความว่างอยู่เสมอ ขอรับประกันว่าถ้ามีความถูกต้อง ทั้งสี่หมวดนี้แล้วมันจะเป็นการถูกต้องถึงที่สุดถูกต้องถึงที่สุดถูกต้องหมด ทุกอย่างทุกประการ เดี๋ยวนี้มันไม่มีความถูกต้อง มันมีแต่การปรุงแต่งซึ่งไม่ถูกต้อง จนขออุปมาง่ายๆว่าตลิ่งมันไหลตลิ่งมันไหล น้ำมันหยุด ตลิ่งมันไหลเพราะมันมีการปรุงแต่งเพราะมันเป็นสังขาร สังขารธรรมมันมีการปรุงแต่ง ตลิ่งมันก็ไหลก้อนหินก้อนดินก้อนกรวดก้อนทรายมันก็ไหลเป็นตลิ่งไหลไปหมด มันไม่มีความว่าง ซึ่งเป็นความไม่ไหล มันไม่มี วิปัสสนามันมีแต่อวิชชา มันก็ไหลไหลกันไปหมด ถ้ามันมี วิปัสสนามีปัญญาตลิ่งมันก็หยุดไหล แม้แต่ว่าเมื่อร่างกาย เป็นอยู่24 ชั่วโมงนี่มันก็ไม่มีอะไรไหล คุณฟังให้ดีๆสิว่าร่างกายพักผ่อนนอนหลับอยู่24 ชั่วโมงมันไม่มีอะไรไหลเพราะมันไม่มีการปรุงแต่งเพราะไม่มีการปรุงแต่งของอะไร เมื่อไม่มีการปรุงแต่งของอะไรมันก็ไม่มีการไหล เดี๋ยวนี้ตะลิ่งมันยังไหลอยู่เรื่อยตะลิ่งมันยังไหลอยู่เรื่อยก้อนหินก้อนดินก้อนกรวดก้อนทรายท่อนไม้ท่อนไม้มันยังไหลอยู่ไหลอยู่เรื่อยตามตลิ่งมันไหล มันไม่ได้หยุดด้วยวิปัสสนามันจึงไม่มีอะไรที่ไม่ไหล นี่ขอให้ช่วยจำคำเหล่านี้ไว้เถอะว่าถ้าตลิ่งมันยังไหลอยู่ ไม่มีอะไรซึ่งน้ำก็ไม่ไหลนี่ก็ใช้ได้ มันเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องมีความเห็นแจ้งที่ถูกต้อง มันก็จะหยุดโง่มันจะหยุดโง่กันที มิฉะนั้นมันจะโง่อยู่เรื่อยไปโง่อยู่เรื่อยไปโง่ในข้อที่มันไม่รู้มันไม่เข้าใจว่าทำไมตลิ่งมันไหลน้ำมันหยุดน่ะ ถ้ามันยังเห็นอยู่ว่า ตลิ่งยังไหลอยู่มันก็ยังโง่อยู่นั่นแหละมันต้องหยุดไม่มีอะไรไหลมันจึงจะไม่โง่ นั่นขอบอกกล่าวว่าพุทธบริษัททั้งหลายจงหยุดโง่หยุดจงหยุดโง่ หยุดโง่ในข้อที่มองเห็นว่าสังขารนั้นมันยุ่งมันปรุงแต่งมันต้องหยุด วิสังขารความไม่มีสังขารมันต้อง ไม่มีการปรุงแต่งนั้นมันจึงจะหยุดมันจึงจะไม่ไหล จงมองให้เห็นความจริงข้อนี้เห็นความจริงข้อนี้ แล้วมันก็จะไม่มีอะไรไหลทั้งทางร่างกายและทางจิตใจ ขอใช้คำหยาบคายสักหน่อยไม่ว่าจะใช้คำว่าฝรั่งฝรั่งพวกฝรั่งอย่าเอาอะไรกับมันเลย มันเป็นพวกตะลิงยังไหลตะลิงยังไหลตะลิงยังไหล มันไม่มีอะไรซึ่งไม่ไหล มันจะไปเอา สันติภาพอะไรกันที่ไหน มันจะมีสันติภาพอะไรกับผีที่ไหนเพราะมันยังมีตะลิงไหลอยู่เรื่อย นี่ขอให้ใคร่ครวญดูข้อนี้ ที่มันเก่งมากที่สุด มันก็สามารถทำให้สสารและพลังงาน ไหลอยู่เรื่อยไปความเป็นบวกความเป็นลบไหลอยู่เรื่อยไป อุปสงค์อุปทาน supply และ demand ไหลอยู่เรื่อยไป แล้วมันยัง เป็นสังขารและวิ เป็นสังขารปรุงแต่งให้ไม่เป็นวิสังขารอยู่เรื่อยไป นี่จะต้องมีความถูกต้องมีความถูกต้อง ความถูกต้อง โดยพุทธอาณา ขอให้พระพุทธเจ้าของเรา ทำให้ทุกคนมองเห็นความจริงในข้อนี้โดยพุทธอาณา และไม่มีอะไร ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในจิตใจ ถูกต้องทางธรรมอาณาของธรรมชาติถูกต้องของสังฆอาณาถูกต้องของพระสงฆ์ทั้งหมด แล้วก็ไม่ต้องให้มันมีอะไรมันไหล ถูกต้อง ทาง กายทางจิตทางตัวตนและทางความว่างสี่ทางนี้ ถูกต้องทางสติปัฏฐาน ทางกายถูกต้องเวทนาถูกต้องทางจิตถูกต้องทางธรรมะถูกต้อง แล้วถูกต้องที่สำคัญที่สุดคือถูกต้องทางปฏิจจสมุปบาท ไม่มีอะไรมาปรุงแต่งที่ทำให้สังขาร อาศัยปัจจัยอาศัยเหตุปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเกิดการปรุงแต่งขึ้นมา ปฏิจจสมุปบาทมันแปลว่าการอาศัยกันแล้วเกิดขึ้นไอ้คนโง่จงฟังให้ถูกว่ามันอาศัยแล้วมันเกิดขึ้น ปฏิจจสมุปบาทว่าอาศัยปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วมันเกิดขึ้นมา นี่เรียกมันไม่ถูกต้องทางปฏิจจสมุปบาท ขอให้มันถูกต้องทางปฏิจจสมุปบาท ให้มันถูกต้องทางสังขารและทางวิสังขาร มันรู้การปรุงแต่งมันไม่ทำให้เกิดการปรุงแต่งมันเป็นวิสังขาร ทางการเกิดดับของอริยสัจทั้งสี่ประการ นั่นแหละมันจะถูกต้องหมดทั้งทางธรรมทิฏฐิญาณและนิพพานญาณ หรือถูกต้องทางก้าวตาอย่างที่กล่าวมาแล้ว เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วตลิ่งมันจะหยุดไหล มันไม่มีเกลียวแห่งสสารพลังงานบวกหรือลบ supply หรือ demand จะเป็น positive หรือ negative มันก็หยุดจะดีหรือชั่วมันก็หยุด energy หรือ material มันก็หยุด อุปสงค์อุปทาน supply และ demand มันก็หยุด เมื่อมันหยุดอย่างนี้ ถึงพวกฝรั่งจะโง่อย่างไรจะฉลาดอย่างไรจะโง่อย่างไรมันก็ยังรู้ได้ว่ามันมีสันติภาพ เราจะมีสันติภาพได้ด้วยการหยุดตลิ่งให้ไม่ให้ตลิ่งมันไหล คือไม่ให้สังขารมันมีการปรุงแต่ง นี่มันถูกต้อง หมดทุกอย่างทุกทาง เดี๋ยวนี้ไอ้คนชาติโง่มันไม่ถูกต้องแม้แต่ทางอายตนะหกหกอายตนะดิบๆง่ายๆหกหกตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่มันก็ยังไม่มีความถูกต้อง ไม่ต้องไป อ้างคน พวกไหนล่ะ คนไทยเรานี่แหละค่อยมีความถูกต้องทางอายตนะ ให้มันมีการเกิดการดับ โดยทางสังขารและทาง ปฏิจจสมุปบาทนี่อยู่ตลอดเวลา ถูกต้องทางอายตนะหกนั่นไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย มันจะไม่เกิดกิเลสใดๆขึ้นมาได้มันถูกต้องทางอายตนะไม่ต้องมัน ไม่เกิดความผิดพลาดทางผัสสะทางเวทนาทางตัณหาทางอุปาทาน เรียกกันง่ายๆว่าถูกต้องทั้งทางสังขตะและอสังขตะทางกายถูกทางจิตถูกทางตัวตนก็ถูกทางสุญญตา ก็ถูก นี่เรียกว่า ทาง พลังที่จะผลักดัน คือการปรุงแต่ง เขาให้รู้ไว้ว่าในคำว่าสังขารสังขารคำเดียวเท่านั้นมีพลังผลักดัน ทาง energy ทาง material ใช้คำอย่างนี้บ้างก็เพื่อจะให้พวกฝรั่งเขาฟังถูกว่ามันไม่มีสันติภาพนี่เพราะมันไม่มีความถูกต้องในทางสสารและทางพลังงานในทางบวกในทางลบ น้ำมัน ตะลิ่งเนี่ยมันไหลน้ำมันไม่ไหลถ้ามันมีความถูกต้องน้ำมันไม่ไหล มันสูญเสียความเป็นน้ำไปซะเลย ถ้าตะลิ่งมันยังไหลมันก็ยังโง่มาก มันยังเป็นสังขตะเหลือประมาณสังขตะเหลือประมาณยังมันไม่มีความเป็นอสังขตะเสียเลย อาตมาพูดมาหลายนาทีแล้วพื้นหมอ มาตั้งหลายนาทีแล้วหมอขอห้ามไม่ให้พูด พูดแล้วจะเป็นโลหิตอุดตันแล้วตายทันทีชักตายคาที่ทันทีทันทีคาที่ ถ้าโลหิตอุดตัน ถึงที่สุดแล้วมันจะ ชักตายทันที นี่อยากจะขอเล่าเรื่องนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องแม้จะลับอยู่สักหน่อยก็เป็นของเป็นเรื่องส่วนตัว ว่า มันอะไรก็ไม่รู้นะอย่าพูดให้เข้าใจผิดอวดดีเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เมื่ออาตมาไม่สบายคราว อย่างยิ่งนี่สมัยไม่สบายคราวอย่างยิ่งเป็นเวลา2 ชั่วโมงนี่ มันมองเห็น ทางตาเนี่ย จะเรียกเห็นทางตาก็ไม่ถูกมาเห็นทางธรรมะทางอะไรก็ไม่เห็น สิ่งหนึ่ง มันขาวอยู่น้อยหนึ่งเหมือนกับสำลี เหมือนกับสำลีขาวอยู่น้อยหน่อยหนึ่งมันไม่มีน้ำหนักมันไม่มีการกดดันไม่มีการผลักไม่มีการดูดมันเฉยเฉยจนไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไร ไอ้สิ่งที่เห็นเป็นสีขาวอยู่หน่อยหนึ่งนั่นน่ะมันไม่มีการเคลื่อนไหว มันไม่มี ความรู้สึกว่าหนักหรือเบาว่าเคลื่อนที่หรือไม่เคลื่อนที่ แล้วมันก็หายไปได้ หายไปได้โดยความที่รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้มันงีบไปมันงีบไปมันงีบยิ่งกว่างีบมันงีบยิ่งกว่างีบงีบยิ่งกว่างีบมันไม่รู้สึกว่าเป็นอะไร แต่แล้วมันค่อยๆความรู้สึกกลับมารู้สึกว่าอะไรเป็นอะไรรู้สึกว่าใครเป็นใครรู้สึกพระรู้จักพระองค์นั้นรู้จักเณร องค์นี้ขึ้นมาตามลำดับมันจึงค่อยรู้สึกตามธรรมดาตามปกติขึ้นมา นี่เคยรู้สึก รู้จักสิ่งที่ว่ามันว่าง มันเป็นสัญลักษณ์ของความว่าง ว่างอย่างไร้น้ำหนัก ไม่มีน้ำหนักเหมือนมนุษย์ไร้น้ำหนักหรือสิ่งที่ไร้น้ำหนัก ถ้าคุณไม่โง่เกินไปรู้วิทยาศาสตร์อยู่บ้างมันก็จะต้องเข้าใจคำว่าสภาพไร้น้ำหนัก สภาพไร้น้ำหนักมีความไร้น้ำหนักไม่มีน้ำหนักใดๆนี่คอย คิดล่วงหน้ากันไว้บ้างว่าถ้าสภาพไร้น้ำหนักมาถึงแล้วเราก็จะ มีอาการเป็นอย่างนี้คือมันว่างไปโดยทางวัตถุ มันว่างไปในทาง ไร้น้ำหนักเลยไม่มีสีไม่มีอะไรไม่มีความกดไม่มีความดันไม่มีความดูดไม่มีความผลักไม่มีความเป็นบวกไม่มีความเป็นลบ ไม่มีลักษณะของสสารหรือพลังงานซึ่งคำเหล่านี้พวกฝรั่งก็รู้จักดี จึงขอสรุปความว่า ในที่นี้ในชั้นนี้ในขั้นนี้ขอให้รู้จัก ตลิ่งไม่ไหล ถึงน้ำก็ไม่ไหล ถ้าตลิ่งมันไม่ไหลมันไม่มีไม่สังขารการปรุงแต่งแล้วตลิ่งมันก็ไม่ไหล เมื่อตลิ่งมันก็ไม่ไหล น้ำมันก็เป็นความไม่ไหลเป็นความว่างไปเสียด้วย ถ้ามันยังไหลอยู่มันยังเป็นความโง่อยู่มันมีการปรุงแต่งอยู่ แล้วมันไม่รู้สึกตัว ไม่รู้สึกตัวข้อที่ว่าแม้เราหลับอยู่นอนหลับอยู่24 ชั่วโมงนี่มันก็ยังมีการไหลอยู่ในสังขารในร่างกายในจิตใจนะ นี่ตลิ่งมันไหลอย่างนี้ ใครบ้าง ที่ว่านอนหลับอยู่นี่ อาหารมันไม่ย่อยอาหารมันไม่เปลี่ยนแปลงมันไม่เกิดการถ่ายจาระการปัสสาวะมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ นี่แสดงว่าแม้เราหลับอยู่24 ชั่วโมงนี่มันยังมีการไหล ของสิ่งที่เป็นสังขารเหล่านี้ ขอให้รู้เรื่องตลิ่งมันไหล ให้รู้เรื่องว่า ธรรมะธรรมชาติธรรมะแท้ๆธรรมะล้วนๆหรือความว่างความว่างนั้นมันไม่ไหล ขออย่าได้โง่ให้มันมากนักอย่าให้โง่เกินกว่านี้เองแต่ความว่างแล้วมันไม่ไหล ถ้าตลิ่งมันมีมันต้องมีการไหล มันยังเป็นตลิ่งเป็นก้อนหินเป็นก้อนดินก้อนทรายก้อนกรวดมันยังไหล ถ้าเป็นความว่างแล้วมันไม่ไหล ขอให้เหมือนกับน้ำที่มันเป็นเสมือนความว่างแล้วมันไม่ไหล นี่อาตมาคิดว่ามันเกินค่าแล้วที่จะพูดกับไอ้คนชาติโง่ พูดเท่านี้มันฟังไม่ถูกก็ตามใจเลยมันถ้าพูดว่าตะลิง ไหล ความว่างไม่ไหลมันทำฟังถูกแล้วมันใช้ได้แล้วมันคุ้มค่าแล้ว มันเป็นการคุ้มค่าแล้วที่จะพูดกับ พูดเรื่องนี้กับคนอย่างนี้ แล้วก็ขอไปฝาก ให้ไปพูดกับ พวกฝรั่ง ที่เป็นผู้มีการศึกษาดีมี ความเจริญรุ่งเรืองดีว่าตาลิงมันยังไหลอยู่แล้วก็ยังใช้ไม่ได้ ความว่างมันไม่ไหลมันจึงจะใช้ได้ นั่นคุณอย่าไปมัวหวังสันติภาพสันติภาพสันติภาพให้มันเหนื่อยเลยมัน จะพูดเรื่องสันติภาพกี่ล้านล้านครั้งมันก็มีสันติภาพไม่ได้ เพราะว่ามันจะเอาสันติภาพกับผีที่ไหนล่ะ มันไม่มีแม้แต่กับความว่าง มันจะเอาสันติภาพกับผีที่ไหนมันไม่มีสันติภาพสำหรับพวกคุณ นั่นคุณจงรู้จักไอ้ตะลิงไม่ไหลรู้จักความว่างไม่ไหล เสียโดยประการทั้งปวงว่าเป็นความถูกต้องอย่างยิ่งถูกต้องอย่างยิ่ง คำว่าถูกต้องถูกต้องนี่มันมีความหมายเหลือประมาณมีความหมายสำคัญที่สุดเหลือประมาณ คำว่าถูกต้องหรือความถูกต้องนี่มันต้องถูกต้องต้องมีความถูกต้องอยู่ โดยประการทั้งปวง จะเรียกว่าโดยทุกอิริยาบถ ทุกๆสสารทุกๆพลังงาน ทุกๆสิ่งที่จะประกอบกันเป็นสังขารต้องมีความถูกต้องมีความถูกต้อง เดี๋ยวนี้อาตมาก็พูดถึงความถูกต้องความถูกต้องขอให้ท่านทั้งหลายสนใจจำเอาไป เป็นหลักธรรมะที่สำคัญที่สุดว่าความถูกต้อง นึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วก็นึกถึงคำว่าสัมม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 าให้ครบทุกสัมมานะ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโม สัมมา สติสัมมาสมาธิสัมมาญาณะ สัมมาวิมุตติ ขอให้เข้าใจ เรื่องเหล่านี้ อย่าทำวิปัสสนาโดยไม่รู้จักวิปัสสนา หรือไม่มีวิปัสสนา ถ้าทำอย่างนี้แล้วมันจะไม่มีวิปัสสนาเพราะมันไม่รู้จักวิปัสสนา วิปัสสนาคือปัญญาสูงสุดที่จะต้องมีที่จะต้องใช้ ขอให้รู้ ความหมายของคำว่าวิปัสสนาซึ่งมันทำให้เกิดความถูกต้องเกิดความถูกต้อง คือการเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริง เห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริง ไม่ยกเว้นอะไร จนมันว่างไปหมดจนเป็นว่างไปหมด ความว่างนั่นคือพระนิพพาน พระนิพพานเป็น
7 ชั่วโมงอาจารย์จะชั่วโมง
ไม่รู้ ต้องขอพูดให้สาสมกับไอ้คนโง่ ขอพูดให้สาสมกับคนโง่ที่ไม่รู้เรื่องความว่าง ไม่รู้เรื่องทางกายไม่รู้เรื่องทางจิตไม่รู้เรื่องทางตัวตนไม่รู้เรื่องทางความว่าง เดี๋ยวนี้ก็ขอให้รู้จักเสียทั้งหมดทั้งสิ้นว่าไอ้ชื่อว่าสังขารสังขารแล้วมันต้องไหลเป็นตลิ่งไหลไปเรื่อย วิสังขารเท่านั้นที่จะไม่ไหล นี่ ขอให้บอกเฉลยว่าเดี๋ยวนี้ได้พูดมากมากมาก มากพอแล้วมากเกินแล้วเกินที่จะคิดค่า คุณจะเอาเพชรมาให้อาตมาสเกวียนเกวียนมันก็ไม่คุ้มค่า เพียงแต่ขอให้ได้ฟังเรื่องความว่าง เรื่องความถูกต้องความถูกต้องความถูกต้องอย่างเดียวเท่านั้นน่ะจะคุ้มค่า ให้เอาเพชรมาให้หมดทั้งโลก พูดเรื่องความ ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง อย่างเดียวเท่านั้นแหละมันคุ้มค่า ไปพูดกับพวกฝรั่งง่ายๆว่าไอ้คำว่า right นั่น right นั่นมันคือถูกต้องมันถูกต้องคือสัมมาสัมมา แล้วมันจะต้องมี righteousness ความถูกต้องความถูกต้อง ซึ่งมันผิดพลาดไม่ได้มันจะทำให้เกิดความทุกข์ไม่ได้ มันจะเกิดการปรุงแต่งขึ้นมาไม่ได้มันทำให้ตลิ่งหยุดไหลโดยนิรันดร ฟื้นหมอมา อย่างไม่กลัวตายไม่กลัว โลหิตอุดตันและตายทันทีไม่กลัวเดี๋ยวนี้ไม่กลัว ยังขอพูดไปเผื่อไปทั้งคนฝรั่งทั้งคนไทยว่า ทุกคนจงช่วยกันสร้างสันติภาพโดยการทำให้เกิดความถูกต้อง ความถูกต้องของฝรั่งนี่เขาใช้คำกันง่ายๆว่า all right all right นั่นคือความถูกต้องถ้ามันมี all right แล้วมันจะไม่มีอะไร ที่เป็นความไม่ถูกต้องและมันจะไม่มีปัญหาโดยประการทั้งปวง ขอให้พวกฝรั่งไปสนใจให้พบคำว่า all right แล้วมันจะมีสันติภาพโลกนี้สากลจักรวาลนี่มันก็จะมีสันติภาพ ไม่อย่างนั้นอย่าหวังอย่าหวังไม่ต้องไปหาสันติภาพไปหาสันติภาพกับผีที่ไหนมันมีไม่ได้มันมีไม่ได้นี่มันต้องมีความถูกต้องความถูกต้องความถูกต้อง ขอให้ช่วยบอกว่าคือคำว่าสัมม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 า10 คำรวมกันเป็นสัมมาเพียงคำเดียวถูกต้องถูกต้อง แล้วก็จะมีสันติภาพเต็มไปทั้งสากลจักรวาล ขอให้ความมุ่งหมายข้อนี้มุ่งหมายความถูกต้องความมุ่งหมายความถูกต้องสร้างสรรค์ความถูกต้อง แล้วก็จะมีสันติภาพเต็มไปทั้งสากลจักรวาล ไม่ต้องมาต่อสู้ให้ยุ่งยากลำบากให้เดือดร้อนกันอย่างที่เป็นอยู่เดี๋ยวนี้ซึ่งเต็มไปด้วยการต่อสู้ ทาง สสารทางพลังงานทาง positive ทาง negative ทางดีทางชั่วทางอะไรยุ่งไปหมดไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ขอให้มีความถูกต้องคือสัมมาสัมมาสัมมาเพียงคำเดียว เดี๋ยวนี้อาตมาไม่มีแรงจะพูดแล้ว ขืนพูดต่อไปอีกบางทีก็จะ อะไรเป็นลมตายเป็นลมตาย คือโลหิตอุดตันจนถึงขนาดตายทันทีชักคาที่ทันที จึงต้องขอโอกาสหยุดพูดหยุดพูด แล้วขอให้รู้จักคำว่า ตลิ่งมันไหล ความว่างมันไม่ไหล ให้รู้จักสิ่งนี้สิ่งเดียวเท่านั้นแล้วคุ้มค่าทั้งหมด ท่านทั้งหลาย อุตส่าห์มากันถึงที่นี่ขอให้ได้ยินคำนี้ขอให้ได้ฟังคำนี้ขอให้ได้เข้าใจคำนี้แต่ขอให้มีสิ่งนี้คือมีตลิ่งที่ไม่ไหล